ฉันชื่อรินค่ะ ฉันทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศที่มีชาวญี่ปุ่นเป็นเจ้าของ กฎของบริษัทของเราคือห้ามพนักงานคบกัน แต่ฉันก็แอบคบกับรุ่นพี่ที่ทำงานค่ะ เราสองคนตกลงกันไว้ว่า อีกสองเดือนเราจะแต่งงานกัน แต่ฉันจะต้องลาออกจากบริษัทนี้ก่อน ซึ่งฉันยังไม่สามารถลาออกตอนนี้ได้ เพราะฉันมีโปรเจกต์ใหญ่หนึ่งงานที่ฉันต้องทำให้เสร็จก่อน วันนี้เลิกงานแล้ว พนักงานทั้งหมดก็พากันกลับบ้านกันไปหมด คงเหลือแค่ฉันที่ยังต้องเคลียร์งานให้เสร็จอยู่เพียงคนเดียว ในตอนที่ฉันนั่งทำงานอยู่นั้น รุ่นพี่ที่ฉันคบอยู่ เขาก็เดินเข้ามา ยังไม่เสร็จอีกเหรอริน ยังเหลืออีกนิดหน่อยค่ะ ฉันเงยหน้ายิ้มให้เขา เขาเดินมาชิดเก้าอี้ที่ฉันนั่งทำงานอยู่ แล้วดึงมือฉันขึ้นไปกอด อุ๊ย อย่าค่ะ เดี๋ยวมีใครมาเห็นเข้า ไม่มีใครมาเห็นหรอก ตอนเนี้ยมีเราแค่สองคน เขาจุมพิษลงมาที่แก้มของฉันเบาๆ รีบทำงานให้เสร็จนะคนดี เราจะได้แต่งงานกันสักที ผมรักคุณมากนะริน ค่ะ ฉันก็รักคุณค่ะ ฉันซบหน้าลงบนอกของเขา อ้อมกอดของเขาช่างอบอุ่นเหลือเกิน ไม่นาน เสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ ฉันตกใจมากค่ะ พวกเรารีบแยกออกจากกัน แล้วหันไปมองอย่างที่มาของเสียง ลุงยามเดินเข้ามาหาพวกเรา พวกคุณยังไม่กลับกันอีกเหรอครับ เอ่อ ยังค่ะลุง หนูยังเหลือเคลียร์งานอีกนิดหน่อยค่ะ อ๋อครับ ถ้างั้นเสร็จแล้วก็ปิดไฟให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ค่ะลุง ว่าแล้วลุงยามก็เดินหันหลังจากไป ฉันก็กลับไปเคลียร์งานต่อ โดยมีรุ่นพี่นั่งรอเป็นเพื่อน หลังจากที่ท่านทำงานเสร็จ รุ่นพี่ก็ขับรถมาส่งฉันที่ห้อง ขอบคุณนะคะที่มาส่ง คุณคิดว่าลุงยามเขาจะรู้เรื่องของเราไหมคะ ไม่หรอกมั้งริน อย่าคิดมากเลย รินไม่อยากโดนไล่ออกนี่คะ รินอยากลาออกเอง เอาน่า วันนี้ก็เหนื่อยมามากแล้ว พักผ่อนเถอะริน อย่าคิดมากนะคนดี ฝันดีนะครับ เขาก้มลงมาจุมพิษฉันอย่างอ่อนโยน ฝันดีเช่นกันค่ะ และเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันก็ไปทำงานตามปกติ วันนี้ฉันจะต้องอยู่เคลียร์งานอีกค่ะ เพราะฉันอยากจะทำงานนี้ให้เสร็จเร็วๆ วันนี้รินจะอยู่ทำงานอีกหรือเปล่าครับ ค่ะ รินอยากทำงานนี้ให้เสร็จเร็วๆค่ะ งั้นผมจะอยู่เป็นเพื่อนนะครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อถึงเวลาเลิกงาน ฉันก็นั่งทำงานอยู่บนโต๊ะ โดยมีรุ่นพี่นั่งอยู่ข้างๆ เพื่อช่วยฉันอีกแรง หิวหรือยังครับริน เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อข้าวนะ เดี๋ยวกลับมา รินอยากทานอะไรหรือเปล่าครับ อะไรก็ได้ค่ะ รินทานได้หมดค่ะ โอเคครับ พูดจบ รุ่นพี่ก็เดินหันหลังออกไป ไม่นานลุงยามก็เดินเข้ามาหาฉัน มีอะไรเหรอคะลุง หนูเคลียร์งานอีกสักพักก็จะกลับแล้วล่ะค่ะ ผมรู้เรื่องของคุณสองคนนะ ว่าคุณคบกันอยู่ รู้ไหม มันผิดกฎบริษัทนะคุณ ฉันตกใจในคำพูดของลุงยามค่ะ เออ ลุงยามคะ หนูขอร้องแล้วนะคะ ลุงยามอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะคะ ลุงยามทรุดตัวลงนั่งข้างๆฉัน ถ้าไม่บอก แล้วลุงจะได้อะไรตอบแทนล่ะ คุณลุงอยากได้อะไรล่ะคะ บอกหนูได้เลยนะคะ สายตาของลุงมองฉันด้วยตาเป็นประกาย ลุงอยากได้หนู ได้ไหมล่ะ ลุงยามลุกขึ้นจู่โจมเข้ามาหาฉันในทันที ว้าย อย่าค่ะ คุณลุง อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ คุณลุง ว้าย แรกๆ ฉันก็ขัดขืนค่ะ แต่สักพัก ฉันก็ต้องยอม เพราะฉันทนแรงของผู้ชายไม่ไหว พวกเราร้องเพลงกันอยู่สักพัก ก็มีเสียงของรุ่นพี่เดินกลับเข้ามา พวกเราจึงรีบลงไปแอบที่ใต้โต๊ะ รุ่นพี่มองหาฉันรอบออฟฟิศ แต่ก็ไม่เจอ เขาจึงเดินออกไป ลุงยามรีบเก็บไมค์พับเข้าที่แล้วเดินออกไปเช่นกัน ส่วนฉันก็สำรวจความเรียบร้อยแล้วลุกขึ้นไปนั่งทำงานต่อ ไม่นานรุ่นพี่ก็เดินกลับเข้ามา อ้าวริน อยู่นี่เอง พี่หาตั้งนาน ไปไหนมาหรอ อ๋อ รินก้มลงไปเก็บของใต้โต๊ะนะคะ อ๋อ งั้นมาทานข้าวกัน งานใกล้เสร็จหรือยังล่ะริน ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวทำต่อพรุ่งนี้นะ ทานข้าวกันเสร็จแล้วเรากลับกันเลยนะคะ รินอยากอาบน้ำนะคะ ครับ หลังจากที่ฉันกลับมาที่ห้อง สมองของฉันก็คิดถึงแต่เรื่องของลุงยาม ฉันเป็นอะไรกันแน่ หรือว่าฉันจะติดใจลุงยามเข้าให้แล้ว วันต่อมา ฉันก็ไปทำงานตามปกติ และอยู่เคลียร์งานเหมือนเดิม แต่วันนี้ลุงยามเดินเข้ามาหาฉันที่โต๊ะ และยื่นกระดาษใบหนึ่งมาให้ฉัน แล้วเดินออกไป ฉันคลี่กระดาษออกดู ในนั้นมันเขียนไว้ว่า ถ้าเสร็จงานแล้วให้ไปหาลุงตามที่อยู่นี้นะ ลุงขอแค่ครั้งเดียว แล้วลุงจะไม่บอกเรื่องของหนูกับใคร หลังจากที่ฉันอ่านเสร็จ ฉันก็พับมันเก็บไว้ในกระเป๋า เมื่อฉันเคลียร์งานเสร็จ รุ่นพี่ก็มาส่งฉันที่ห้องอีกเช่นเคย และหลังจากที่รุ่นพี่กลับไปแล้ว ฉันก็เดินทางไปตามที่อยู่ที่ลุงยามให้ฉันในทันที เมื่อไปถึง ลุงยามก็สอนฉันร้องเพลงจนจบไปหลายเพลง เมื่อพวกเราหมดแรงกันแล้ว ฉันก็ขอตัวคุณลุงยามกลับบ้าน และก่อนที่ฉันจะเดินทางจากมา คุณลุงก็บอกกับฉันว่า ขอบใจนะหนู ผ่านไปสองเดือน ฉันก็ได้ลาออกจากที่นั่น และได้แต่งงาน และตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่ได้เจอกับลุงยามคนนั้นอีกเลยค่ะ เรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเขียนเรื่องต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ